เอาละเว้ย นูนเยสมาแล้ว ไอ้หนูแอลเลียตก็ไม่น้อยหน้า ลิเวอร์พูลเบียดเซาแธมป์ตัน ทะลุเข้ารอบรองชนะเลิศฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพ เรียบร้อยโรงเรียนลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชม สำหรับภารกิจนะฮะในการป้องกันแชมป์ฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพ หงแดงลิเวอร์พูลก็ถือว่านะครับประสบความสำเร็จนะฮะท่านผู้ชมครับสามารถกลุยทางไปป้องกันแชมป์นะครับเข้าไปเล่นในรอบสี่ทีมสุดท้ายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมแบบค่อนข้างที่จะหืดจับทีเดียวนะครับนะเรียกได้ว่าเบียดสองประตูต่อหนึ่งนะครับนะมีชัยเหนือทางฝั่งของเซาแธมป์ตันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับรายละเอียดในเกมกันนะครับว่าในนัดนี้กุนซืออาร์เนอร์สล็อตมีวิธีการนะฮะมีไอเดียในการเอาชนะเซาแธมป์ตันยังไงบ้างนะครับซึ่งแน่นอนในนัดนี้กุนซืออาร์เนอร์สล็อตเนี่ยก็โดนโทษสะสมใบเหลืองนะครับท่านผู้ชมครบสามใบซึ่งก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยกุนซืออาร์เนอร์สล็อตบอกว่าโอ้โหแน่นอนฟุตบอลอังกฤษทำให้เขาหัวร้อนนะครับกรรมการอ่า กรรมการตัดสินท่านผู้ชมนะครับท่านเปานี่แหละทำให้เขาหัวร้อนนะฮะทำให้แน่นอนกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็โดนใบเหลืองไปนะครับในนัดนี้ก็ไม่ได้มาลงคุมทีมอยู่ข้างสนามนะฮะท่านผู้ชมครับแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับเกมในนัดนี้ก็ถือว่าเป็นการผสมผสานกันเป็นการแก้ไขหรือว่าเป็นการอ่าอ่าเขาเรียกว่าลงไอเดียใหม่ๆลงมานะครับในเกมในการจัดตัวผู้เล่นก็ จะเรียกแบบนั้นก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับซึ่งมันก็ส่งผลนะฮะถือว่าดูดีทีเดียวสำหรับ ผู้เล่น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในชุดนี้นะครับท่านผู้ชมครับเรามาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับประตูเป็นทางฝั่งของน้องเควินเคเลเฮอร์ก็มีจังหวะเซฟในช่วงครึ่งหลังนะครับทำให้ลิเวอร์พูลของพวกเรารอดพ้นจากการโดนตีเสมอนะฮะท่านผู้ชมเรียกได้ว่าเซฟแบบระห่ำโลกทีเดียวนะฮะลูกนี้ทางฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยนะฮะลูกคอร์สเข้ามาทางด้านขวาเนี่ยแล้วกองหน้าของพวกเขาเข้ามาชาร์จแบบเต็มๆจ่อๆนะฮะแต่เควินเคเลเฮอร์ยืนอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วก็ปัดบอลออกไปได้อย่างสวยงามจริงๆนะครับลิเวอร์พูลรอดพ้นการเสียประตูไปอย่างวุดวิดนะครับก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับเหนียวหนึบอย่างต่อเนื่องนะฮะมาดูคู่เซนเตอร์เนี่ยน่าสนใจมากๆในนัดนี้ กุนซืออาร์เนอร์สล็อตตัดสินใจในการส่ง วาตารุเอนโดนะครับซึ่งแน่นอนวาตารุเอนโดเล่นมิดฟิลด์ตัวรับหมายเลขหกแต่ในนัดนี้นะครับนะเขาทำหน้าที่สองบทบาทนะครับท่านผู้ชมในจังหวะที่ เขาดันเกมขึ้นไปนะครับไปเล่นเป็น มิดฟิลด์ตัวรับหมายเลขหกก็ได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ถอยลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กคู่กับน้องจาเรลคอนซ่านะฮะซึ่งจุดนี้ประเด็นนี้น่าสนใจมากๆว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับตัดสินใจในการให้วาตารุเอนโดมาช่วยน้องจาเรลคอนซ่ามายืนประคองนะครับใช้ประสบการณ์นะฮะใช้ความนิ่งนะฮะ และก็ใช้ในเรื่องของทักษะในการอ่านเกมนะครับในการเล่นเกมรับของวาตารุเอนโดเนี่ยมาช่วยน้องจาเรลคอนซ่าแล้วตัดสินใจในการส่งโจโกเมสเนี่ย นะครับดันขึ้นไปเล่นเป็นวิงแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็มันมันมันมีบางจังหวะนะครับที่ถอยลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์นะครับในจังหวะที่เราเล่นเป็น สาม สี่ สาม นะครับนะก็จะดันวาตารุเอนโดขึ้นไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับหมายเลขหกอยู่ตรงกลางแล้วก็ดันน้องโจโกเมสมายืนเป็นสามอ่าสามเซนเตอร์นะครับมีโจโกเมสมีจาเรลคอนซ่าแล้วก็มีเทรนต์นะครับแล้วก็เล่นเป็นในระบบ สาม สี่ สาม แบบนี้ก็ได้นะครับหรือนะฮะในการบิวอัพในการสร้างเกมจะเป็น สอง สี่ สี่ นะครับซึ่งก็ดันโจโกเมสนะครับขึ้นไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายแล้วก็ใช้วาตารุเอนโดยืนคู่กับจาเรลคอนซ่านะครับเป็นคู่เซนเตอร์นะครับแล้วก็ดันเทรนต์ขึ้นไปนะฮะก็จะเป็น สอง สี่ สี่ นะครับซึ่งระบบแท็กติกของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับคราวนี้เรามาดูกองกลางกองกลางก็จะเป็นเจ้าหนูนะครับเอ็นยูนี่นะครับแล้วก็แมกกาแล้วก็ไทเลอร์มอร์ตันนะครับท่านผู้ชมส่วนสามเกมบุกของพวกเราเป็นโคดี้กักโปนะครับดาวินนูนเยสแล้วก็ไอ้หน่วยเลียดนะครับเป็นสามประสานซึ่งการเล่นเนี่ยก็จะมีการเขาเรียกว่ามีการเคลื่อนที่สลับสับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ตามแท็กติกนะฮะที่มันมีความยืดหยุ่นเป็น total football เป็นฟุตบอลสมัยใหม่ของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตเรียกได้ว่ามีการเคลื่อนที่นะครับกันได้อย่างเขาเรียกว่าเข้าขามองตารู้ใจนะครับเกมในนัดนี้ซึ่งแน่นอนนะฮะทางด้านซ้ายเนี่ยค่อนข้างดูดีมากๆนะครับในช่วงครึ่งแรกโดยมีไอ้หนูนะครับไทเอ็นยูนี่เนี่ยมาช่วยทางด้านซ้ายมาช่วยทางฝั่งของโจโกเมสแล้วก็ทางฝั่งของโคดี้กักโปทำให้เกมทางด้านซ้ายค่อนข้างยังมีการลื่นไหลซึ่งโคดี้กักโปนะครับก็มีการเลี้ยงตัดในเข้าไปนะครับท่านผู้ชมมีจังหวะสองและมีจังหวะเปิดเกมเข้าไปนะฮะและเราก็มาได้ประตูขึ้นนำนะฮะท่านผู้ชมจากจังหวะแรกนะฮะท่านผู้ชมนะซึ่งแน่นอนแหละหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยก็ครองบอลครองเกมในช่วงต้นของครึ่งแรกนะครับท่านผู้ชมแต่ฟุตบอลมันมันยังไม่สามารถที่จะทะลุเข้าไปด้านในได้นะครับนะเราสามารถครองบอลในในลักษณะนะครับกองหลังแล้วก็ครองไปถึงกองกลางแต่จังหวะที่จะยัดในเข้าไปนะครับไปถึงดาวินนูนเยสไปถึงทางฝั่งของไอ้ไอ้หนูเอเลียสเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยแต่บอลเนี่ยมันจะเคลื่อนที่นะครับขึ้นไปทางด้านซ้ายไปทางด้านทางฝั่งของโคดี้กักโปแล้วโคดี้กักโปก็ถือว่านะฮะโชว์ผลงานได้ดีนะครับท่านผู้ชมนะก็ ถือว่าเป็นการครองบอลนะครับโดยที่เราก็ไม่รีบร้อนอะไรนะฮะท่านผู้ชมหาจังหวะบุกใส่ทางฝั่งของอ่าเซาแธมป์ตันนะครับถ้าไม่มีจังหวะไม่มีโอกาสเราก็เซตบอลนะครับค่อนข้างที่จะไหลลื่นทีเดียวนะฮะสำหรับเกมในช่วงครึ่งแรกนะครับในช่วงต้นครึ่งแรกและลิเวอร์พูลก็มาประสบผลสำเร็จนะครับยิงประตูขึ้นนำ จากลูกที่ทางฝั่งของเซาแธมป์ตันบุกขึ้นไปแล้วเราตัดบอลได้จากเทรนต์นะฮะในนัดนี้เทรนต์เนี่ยสวมปลอกแขนกัปตันทีมแล้วเทรนต์ก็ใช้จังหวะความสามารถเฉพาะตัวเลี้ยงบอลขึ้นมานะครับพอได้จังหวะได้โอกาสเนี่ยก็จ่ายแทงทะลุช่องนะครับแต่ลูกนี้ไปโดนสกัดนะครับจากผู้เล่นของเซาแธมป์ตันบอลปิ้นกระดอนนะครับหลุดนะครับนะเรียกได้ว่าลอยโด่งมาเข้าทางปืนของดาวินนูนเยสนะครับหลุดเดี่ยวเข้าไปดาดาวินนูนเยสดูดบอลด้วยหลังเท้าแล้วก็ยิงเข้าไปอย่างสวยงามมาแล้วนะครับประตูแรกนะฮะกับคำถามที่บอกว่าดาวินนูนเยสจะยิงกี่โมงนะครับเขาเบิกสกอร์แรกให้กับตัวเองได้แล้วในนัดนี้นะครับเป็นจังหวะแรกที่หงแดงลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงนะครับลิเวอร์พูลก็ทำสำเร็จนะฮะลิเวอร์พูลขึ้นนำเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นนะฮะก็ไอ้หนูเอนโยนี่นะครับจากทางด้านซ้ายก็ขยับนะครับไปช่วยทางฝั่งของเอเลียสทางด้านขวาเหมือนเหมือนเป็นการเขาเรียกว่าเปลี่ยนตำแหน่งกันแล้วให้ไอ้หนูเอเลียสขยับเข้ามาเล่นด้านในมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมซึ่งตรงจุดนี้ก็ถือว่าส่งผลดีต่อไอ้หนูเอเลียสนะครับและทางฝั่งของโคดี้กักโปได้บอลทางด้านซ้ายแล้วก็จ่ายแอสซิสต์นะครับเข้าไปตรงกลางให้กับไอ้หนูเอเลียสไอ้หนูเอเลียสจับบอลด้วยข้างเท้าด้านนอกแล้วก็ยิงด้วยขวาทันทีลูกนี้คมกริบเลยท่านผู้ชม นะฮะบอลพุ่งเข้าไปนอนอยู่บนก้นตาข่ายทำให้หงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยนะฮะบุกขึ้นนำนะครับเป็นสองประตูต่อศูนย์อย่างสวยงามมากๆนะครับรูปเกมการครองบอลการเข้าทำนะฮะใช้จังหวะไม่เปลืองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มาสองประตูในช่วงครึ่งแรกนะครับคราวนี้เรามาพูดกันในช่วงครึ่งหลังในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเกมมันค่อนข้างเหยียบพลิกนะฮะท่านผู้ชมมันไม่เหมือนครึ่งแรกครึ่งแรกลิเวอร์พูลนะครับเรียกได้ว่าครองบอลครองเกมเอาไว้ได้หมดแต่ครึ่งหลังทางฝั่งของ อ่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยแก้เกมมาดีมากๆนะครับท่านผู้ชมเกมพลิกเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับที่ครองบอลนะฮะแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะมีความกระปี้กระเป๋านะครับมีความกระหายที่จะอยากจะตีได้ประตูคืนท่านผู้ชมนะครับมีการเพรสสูงมีการวิ่งไล่มีการบีบนะฮะทำให้ลิเวอร์พูลของพวกเราครองบอลได้ยากลำบากแล้วสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ตัดบอลได้ท่านผู้ชมแล้วก็ลูกนี้นะฮะเหมือนกับว่าบอลน่ะไปเตะอัดหน้านะฮะของวาตารุเอนโดแล้วกระเด็นกระดอนเข้ามาให้กับทางฝั่งของหมายเลขเก้าของเซาท์แฮมป์ตันนะฮะซึ่งก็อาเชอร์นะครับท่านผู้ชมนะหมอนี่เรียกได้ว่าโอ้โหความสามารถเฉพาะตัวดีเหลือเกินนะครับได้บอลนะครับแล้วก็เข้าไปนะฮะตรงนั้นมีจาเรลคอนซ่าแล้วก็ไทเลอร์มอร์ตันนะครับอยู่ถึงสองคนแต่เอาเจ้าอาเซอร์ไม่อยู่นะครับเขาตัดในแล้วก็ปั่นด้วยขวาเข้าไปแบบสวยงามมากๆเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็ ตีอ่าเขาเรียกว่าได้ประตูนะฮะตามขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองนะครับท่านผู้ชม และทางฝั่งของเซาแธมป์ตันก็เปลี่ยนนะฮะเอาแบ็คขวาของญี่ปุ่นนะครับนะลงมานะครับแล้วก็แผงฤทธิ์เลยท่านผู้ชมนะครับคอสเข้ามาทางด้านขวาอย่างที่ผมบอกไปนะครับเมื่อต้นเกมนะครับว่าทางฝั่งของกองหน้านะฮะวิ่งทะลุเข้าไปนะครับเปิดไปตรงบริเวณหลังลายนะฮะซึ่งกองหลังของพวกเราก็ไม่รู้จะสกัดยังไงถ้าสกัดไปก็มีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะเข้าประตูตัวเองก็เลยปล่อยนะฮะมันก็หลุดไปให้กับเข้ากับกองหน้าของทางเซาแธมป์ตันได้เข้าไปชาร์จลูกนี้นะฮะจ่อๆนะครับแต่ทางฝั่งของเควินเคเลเฮอร์นะฮะก็ปฏิกิริยาดีเหลือเกินนะครับทุบบอลทิ้งออกไปได้อย่างหวุดหวิดนะฮะถ้าไม่งั้นก็ลูกนี้ก็เป็นสองประตูต่อสองนะครับเราก็ไม่กล้าคิดเลยว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเมื่อเป็นสองประตูต่อสองนะครับท่านผู้ชมและหงแดงลิเวอร์พูลก็มีการขยับปรับหมากนะครับถอดเอาเทรนต์ออกไปพักนะฮะท่านผู้ชมแล้วถอดโจโกเมสออกนะฮะแล้วก็ส่งซีมิกัสลงมาเล่นเป็นตัวสำรองนะฮะท่านผู้ชมก็ถือว่าการ comeback กลับมาจากการบาดเจ็บของซิมิกัสนะครับก็ถือว่าเกมก็พอใช้ได้นะครับสำหรับการกลับมาจากการบาดเจ็บของน้องซิมิกัสนะฮะขึ้นมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายส่วนเอนโดนะครับในนัดนี้ถือว่าโดดเด่นแบบสุดๆนะครับท่านผู้ชมโดดเด่นจริงๆความทุ่มเทของเขานะฮะการเล่นเกมรับการสกัดบอลนะครับการขึ้นไปช่วยในการอ่าเขาเรียกว่าสร้างเกมจาก แดนหลังนะครับเขาก็ทำได้ดีมากๆนะครับแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการเล่นเกมรับอย่างที่โค้ชทวนบอกนะครับก็ถือว่าเป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆในนัดนี้นะครับแต่ถ้าในใจของผมเนี่ยผมยกให้เอนโดนะครับได้รับรางวัล Man of the Match นะในความคิดของผมนะครับถือว่าโดดเด่นจริงๆนะครับถอดแมกกาออกนะฮะท่านผู้ชมแล้วนักเตะอีกคนหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากๆก็คือทางฝั่งของฟิลิโกเคซ่าได้ลงมาแล้วนะฮะท่านผู้ชมฟิลิโกเคซ่านะฮะได้ลงเล่นประมาณสักเกือบสามสิบนาทีนะครับมันก็มีช็อตจังหวะที่เขาเปิดบอลนะครับไปให้กับทางฝั่งของไอ้หนูเอเลียสนะฮะลูกนี้จ่อๆนะครับแต่ว่าโดนทางฝั่งของผู้เล่นกองหลังของอ่าเซาแธมป์ตันสกัดออกไปนะครับทางนั้นก็ไปเข้าทางปืนของเอเลียสแบบจ่อๆเขาก็มีโอกาสที่จะได้แอสซิสต์ในเกมนี้แต่ว่าโดนสกัดออกไปอย่างน่าเสียดายนะครับก็ค่อนข้างที่จะปรับตัวอยู่พอสมควรเนาะเพราะว่านักเตะก็ไม่ไม่ไม่ได้มีโอกาสได้ลงสนามเลยนะครับท่านผู้ชมนะก็ถือว่าเป็นการได้ได้ให้โอกาสของเขาในการที่จะสัมผัสเกมนะครับแล้วก็สร้างความมั่นใจในเกมด้วยนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นเป็นการสร้างความฟิตให้กับตัวเองด้วยนะครับนักเตะที่ห่างหายจากเกมไปนานแล้วก็ได้ไม่ได้มีโอกาสในการซ้อมกับทีมในช่วง pre-season เนี่ย ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ยากลำบาก สำหรับทางฝั่งของฟิลิโกเคซ่าอยู่พอสมควรฉะนั้นแล้วก็ต้องให้โอกาสให้เวลานะครับในการที่จะ สร้างความมั่นใจนะครับถ้าได้มีโอกาสลงบ่อยๆเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นของดีนะครับจากทางฝั่งของฟิลิโกเคียซ่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลนะครับก็ประคับประคองได้ในช่วงครึ่งหลังนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็เอาชนะทางฝั่งของเซาแธมป์ตันกลุยทางเข้าไปเล่นในรอบสี่ทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะฮะ